เดินประจำเก้าอี้นะครับ
นี่โอ้เฮียนเด็กน้อยอยู่นี่
อันนี้เนี่ย
นี่นี่ ลุงก็โม่นี่นี่หันหลังมานี่
พี่
นี่ก็เป็นเด็กน้อย
อยู่ไสปัจจุบันนี่
กำลังเข้าแถวจะตัดปอยผมนะคะ วันนี้วันที่ 31 มีนาคม 2567 ค่ะ
ดูข้างๆเรา
นาคน้อยที่ธุดงคสถานอุดรธานี
คนไหน
เตรียมพร้อม
ทั้งหมดแถวตรง หน้าเดินครับ เดี๋ยวขอช่างภาพนะครับช่างภาพครับ โอเคครับ ต่อได้เลย
วัยรุ่นเนี่ย ทุกพื้นที่ที่มีบนโลก ทรงศักดิ์ศรีลูกผู้ชายไทยแลนด์สามัคคีแน่นแฟ้นสุดแรงเติมบุญ บุญนั้นสำเร็จที่ใจ มุ่งหน้าสู่ไว้สร้าง
ตุ่มเล็กแล้วไปอยู่